แน่นอนว่าการเล่นกับของเล่นที่ฉันชื่นชอบมันสนุกมาก แต่ท้องของฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ มันอยากกิน หนูหิวจังเลย ฉันเกือบจะทำการทดลองหลายเดือนของฉันเสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องผสมเล็กน้อยในขวดนี้ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
No!
โอ้ยอย่าเสียเวลากันดีกว่า มีคนต้องการความช่วยเหลือ เป็นไอศครีมลูกใหญ่และน่ากินมากเลย ใครกำลังร้องไห้กันนะ เคสต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันกำลังวิ่งไปแล้ว ดูสิว่าพิซซ่าน่ากินแค่ไหน โอ้อะไรกันเนี่ยมีคนต้องการความช่วยเหลือเหรอ ฉันกำลังวิ่งไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเคส ฉันหิวอ่ะ ตอนนี้ได้เวลาสำหรับ challenge ทำอาหารแล้ว ในรอบแรกฉันอยากได้เครื่องดื่ม
What?
ฉันจัดการได้ ฉันจะทำให้
Okay.
ฉันทำงานกับของเหลวบ่อยๆ ฉันคิดว่าฉันทำได้
Let's go!
เอาล่ะได้เวลาแล้ว ฉันรู้ว่าขวดของฉันต้องมีประโยชน์แน่นอน ฉันจะทำโซดาจริงๆ ฉันรู้ว่าเครื่องดื่มต้องผสมด้วยโซดาเยอะๆ และฉันก็อยากเห็นว่าเคสจะทำหน้าตาตลกๆยังไงเมื่อกินมัน เพื่อให้มีรสชาติอร่อยฉันจะเพิ่มน้ำผลไม้และก็น้ำเชื่อมลงไปด้วย เราสามารถตกแต่งด้วยมะนาวฝานแล้วก็กิ่งสะระแหน่ด้วยนะ ใส่ลงไปเลย สวยงามมากเห็นด้วยไหม พวกเธอมองอะไรกันอยู่ ได้เวลาเริ่มทำอาหารแล้วนะ
Come on! Okay.
ง่ายมาก ฉันทำเครื่องดื่มด้วยส่วนผสมที่ทุกคนต้องชอบแน่นอน แล้วก็ พื้นฐานของเครื่องดื่มของฉันก็คือโคลา และเพื่อให้มันมีฟองมากขึ้นฉันจะเขย่ามัน เอ้ยฉันไม่คิดว่าจะเขย่าแรงเกินไปอะ ฮะ เป็นเพราะเธอไม่รู้จักฟิสิกส์แล้วก็เคมีไงล่ะ มันไม่ตลกเลยนะ โค้กหกกบหมดเลยอะ เอาล่ะฉันหวังว่าจะพอนะ เพิ่มวิปครีมลงไปในช่องว่างในแก้วก็ได้ ฉันชอบส่วนผสมระหว่างโคลาและก็ครีมด้วย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยขนมหวานต่างๆ ก็เจ๋งเหมือนกันนะ ฉันคิดว่าใช้เยลลี่หมีสปอนของฉันละกัน มันดูเจ๋งมากเลย นั่นไม่ใช่เครื่องดื่มสักหน่อยแต่เป็นเรื่องไร้สาระนะ ตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเครื่องดื่มที่แท้จริงต้องเป็นยังไง ก่อนอื่นจะสร้างลูกบอลน้ำแข็งที่สวยงาม ซึ่งมันต้องใช้เทคนิคพิเศษเท่านั้น
What?
มันก็แค่การ show off นะ แต่เครื่องดื่มที่ฉันจะทำมันใหญ่และอร่อยกว่าแน่นอน ฉันมั่นใจเลยล่ะ นอกจากนี้ฉันตกแต่งด้วย sprinkle หลากสีและก็ลูกกวาดป๊อปแปะที่ฉันชอบมาก น่ากินสุดๆ โอ้ ออกมาน่ากินมากจริงๆไร้สาระนะ ยังไงเครื่องดื่มของฉันก็อร่อยกว่าอยู่ดี ก้อนน้ำแข็งพร้อมแล้วล่ะ เพราะงั้นเราสามารถใส่ลงไปในแก้วได้ จากนั้นก็โคลาเทลงไปเลย ใครๆก็ชอบดื่ม เห็นด้วยไหม แต่ยังไม่หมดนะ ฉันทำมันให้เหมือนเครื่องดื่มในร้านอาหารที่แพงที่สุดเลยล่ะ และจากนั้นตกแต่งเครื่องดื่มด้วยร่มชายหาด ดูสิมันออกมาสวยแค่ไหนล่ะ ฉันคิดว่าเครื่องดื่มของฉันดูเจ๋งกว่าเยอะเลย ส่วนฉันก็ชอบของฉันมากกว่า แต่จะยกมันยังไงล่ะ โอ้ย ฉันหวังว่ามันจะทำได้นะ อีกนิดเดียวอีกนิด โอ้ย โอ้ยฉันไม่เคยตกเก้าอี้เพราะเครื่องดื่มมาก่อนเลยอะ ฉันคงพูดว่ามันดีไม่ได้
What?
แต่ว่ายอมรับเลยมันอร่อยมากเลยล่ะ ฉันอยากลองเครื่องดื่มที่เหลือนะ เธอต้องตื่นเต้นกับของฉันแน่ โอ้ว้าวเครื่องดื่มดูแปลกตามากเลย ฉันหวังว่ามันไม่ใช่แค่สวยงามนะแต่ยังอร่อยอีกด้วย เฮ้ย มันน่าขยะแขยงผสมกับโซดางั้นเหรอมันกินไม่ได้นะ ฮะฉันคิดว่ามันออกตลกมากเลยวันนี้เธอไม่ชนะแน่นอนแต่ซูซี่เตรียมสิ่งที่น่าสนใจออกมาดูเหมือนว่าต้องทุบลูกบอลน้ำแข็งด้วยค้อนล่ะ และตอนนี้ก็มาลองกัน อืมเป็นโคล่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยซูซี่ อร่อยมากเลย งั้นก็หนึ่งสองอันนี้แหละชนะแล้วซูซี่ยินดีด้วยนะ ขอบคุณนะเคทฉันพยายามเต็มที่เลยเพื่อเธอ ในรอบนี้ฉันอยากให้ทุกคนทำคัพเค้ก ฉันทำได้ คัพเค้กกันเหรอจะลองดูแล้วกัน
Okay.
ฉันก็ชอบคัพเค้กเหมือนกันแต่จริงๆชอบกินนะแต่จะลองทำดู งั้นก็เริ่มกันเลย ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะไม่ฉันไม่ต้องการแป้งฉันไม่รู้ต้องใช้งานยังไงอะ ฉันจะทำคัพเค้กตามสูตรเคมีด้วยล่ะ แต่เผื่อไว้ก่อนใส่แว่นตาดีกว่า จากนั้นก็ผสมของเหลวจากขวดทดสอบสองขวดนี้เลยดูสิมันคือปาฏิหาริย์ เสร็จแล้วล่ะมาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน
What?
แคนดี้เอาโค้กมาให้ฉันสิฉันต้องการมันเหมือนกันนะ ต้องเทลงไปในขวดที่ใหญ่ที่สุดเลย แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะฉันเติมน้ำยาวิเศษลงไปด้วยคอยดู ใส่ลงไปเลย โอ้ดูซิมเกิดอะไรขึ้น มันได้ผลสวยมากๆเลยมันได้ผลจริงๆฉันได้โฟมที่มีรสชาติของโคคาโคล่า มันจะเป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบสำหรับคัพเค้กของฉันเลยล่ะ สวยงาม แต่ว่าใส่ลงไปเลยล่ะ น่ากินมาก แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ผงสีดำนิดหน่อยก็ไม่เลว จากนั้นคัพเค้กธรรมดาจะกลายเป็นงานศิลปะที่แท้จริง โอ้เป็นไงล่ะ น่าขยะแขยง ไม่ล่ะฉันคิดว่าจะทำคัพเค้กสุดแบบคลาสสิกดีกว่านะ น่าเสียดายที่โคล่าหมดแล้ว แต่ว่ามันอาจเป็นประโยชน์กับฉันก็ได้นะ ฉันตัดส่วนบนของกระป๋องออก ได้เวลาของเวทมนต์แล้ว ทันแท้ กระป๋องเป็นแม่พิมพ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคัพเค้กของฉันเลย จากนั้นก็บีบครีมลงไปเต็มๆเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้จะเอาใส่ไมโครเวฟได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องรอแล้วล่ะ อีกไม่นานต้องออกมาอร่อยแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้อุณหภูมิที่ถูกต้องนะ และฉันก็เตรียมคัพเค้กเสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องจัดเรียงให้สวยงามบนจาน และก็ตกแต่งด้วย และฉันจะทำมันโดยไม่มีครีมหวานๆได้ยังไงล่ะ มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับคัพเค้กแสนอร่อยเลยนะ แต่ครีมสีเดียวมันน่าเบื่อเกินไปนะ ทำไมไม่ใส่ครีมสีเหลืองด้วยล่ะ จากนั้นคัพเค้กจะกลายเป็นรูปดอกไม้ที่สวยงามมากเลย สวยงามมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งและวาดหน้ายิ้มด้วย เป็นไงล่ะ มันออกมาสวยงามมากเลยใช่ไหม อ้าว ในขณะเดียวกันคัพเค้กของฉันก็สุกแล้วล่ะ ได้เวลาออกจากเตาแล้วล่ะ แล้วโวล่า ดูสิ ฉันได้เค้กสปันที่สวยงามมากเลยล่ะ ฉันจะตกแต่งมันด้วยครีมช็อกโกแลต แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ เป็นไง ทำไมไม่ลองเพิ่มเยลลี่หมีฮาริโบด้วยล่ะ ใส่ลงไปเลย ต้องใส่คนละสีกันนะ เพื่อให้มันออกมาสวยงามยังไงล่ะ และเพื่อทำให้คัพเค้กของฉันดูเหมือนโคล่ามากขึ้น ฉันใส่หลอดลงไปด้วย เป็นไงล่ะ เป็นดีไซน์ที่เท่มากเลย เคทได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากอันนี้ละกันโค โอ้ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย มันเป็นเค้ก ต้องกินด้วยช้อนสิ มาลองกัน ดูน่ากินจัง โอ้ อร่อยมากเลย ฉันชอบมันมากอะใช่ งั้นอะไรต่อนะ มาดูกัน ฉันกลัวที่จะลองคัพเค้กจากศาสตราจารย์มากเลยอะมันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ฉันหวังว่าจะไม่ทำให้ฉันเป็นอาหารเป็นพิษนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะเขา อืมมันแย่มากเลย ไม่ มันกินไม่ได้ แกฉันทำไมเนี่ย โอ้ว้าวซูซี่เธอทำอะไรที่ไม่ธรรมดาอีกแล้วอะ ฉันไม่เคยเห็นคัพเค้กที่สวยงามแบบนี้มาก่อนเลย ฉันหวังว่ารสชาติของมันจะแจ่มเหมือนกันนะ อืม พิเศษมาก มาอร่อยมากเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินคัพเค้กทั้งหมดเลยอะ อืม อร่อยจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ ซูซี่เธอเก่งมากเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะอีกครั้งของเธอ โอ้เย่ไม่น่าแปลกใจที่ฉันทุ่มเททั้งชีวิตให้กับขนมหวาน มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันควรชนะสิ